สาวน้อย 21 กับฝรั่ง 65 ปี ไปเมืองไทย จาก เพื่อนของน้าแนะนำชอบพอกัน เอาใจทุกอย่างเนาะก็ดูเป็นคนใจดีนะคะ คิดว่า ชีวิตน่าจะสบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวเนาะจาก FC นะคะส่งเรื่องราวมาให้ นี่แหละที่พูดในไลฟ์สดเมื่อวานเนาะ21 ปีกับฝรั่ง 65 60 กว่านะคะก็ชีวิตเนาะ เราพบกันที่เมืองไทยนะคะจากที่ แฟนเขาไปกับ สามีของน้าคนรู้จักนะคะทีนี้ก็ไปเจอกันแล้วรู้สึกชอบ เนาะแล้วก็เลยคิด เขาเรียกว่าช่วยเหลือทุกอย่าง ใจดีขออะไรก็ให้นะไม่มีอะไรเลยในช่วงแรกๆก็เลยตัดสินใจแต่งงาน มาอยู่แล้ว ผู้หญิงของแฟนของฝรั่งที่เป็นเพื่อนสามีน่ะเขาก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเขาก็บอกว่าเพื่อนฉันน่ะใจดีแล้วเขาก็ชอบเธอจริงๆนะถึงเธอเป็นเด็กเธอก็เป็นเด็กดีเพราะว่าน้าผู้หญิงคนไทยก็เนาะรู้จักกันเขาก็ช่วยเหลือกันก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาไอ้เราก็คิดว่ามาอยู่ประเทศเดียวกันยายจ๋าเอ้ยเนาะอย่างน้อยก็มีคนที่เรารู้จักนะคะแนะนำให้รู้จักอย่างนี้มีคนรู้จักมีคนคอยติคอยเตือนเราก็นะคะตอนอยู่เมืองไทยก็ใจดีมากพาเราไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอยากได้อะไรก็ซื้อให้อยากได้ กระเป๋าแบรนด์เนมอะไรก็ซื้อให้ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเหมือน เมื่อเทียบกับแฟนคนไทย แต่ตัวเองต้องเป็นฝ่ายทำงานหนัก ทุกอย่างนะคะสำหรับแฟนคนไทยเนาะเพื่อหาเลี้ยงเขาด้วยซ้ำในชีวิตของหนูนะคะ แต่เนาะพอมาเจอฝรั่งนี่โอ้โห แต่ก็คิดอยู่นิดเหมือนกันในใจว่าเฮ้ยเขา65เลยนะ เทียบเท่าพ่อเราเลยนะแล้วนะที่รู้จักเนาะคนที่รู้จักก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกสมัยเนี้ย ตั้งหลักเก็บเงินนะ ตั้งใจเอาสบายไว้ก่อนกับชีวิตอย่าไปคิดถึงอายุถ้าเขาใจดีและเขารักเราพร้อมที่จะแต่งงานเรามาก็เอาเลยอ่ะนั่นก็เป็นข้อจุดหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ไปนู่นก็ไม่ต้องกลัวในเมื่อเรามาคนบ้านเดียวกันเราช่วยกันได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม แล้วก็มาสู่จัดการงานแต่งเนาะ ฝรั่งเขาก็ ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะเอาตามนั้นเลยเพราะว่าเพื่อนเขาก็มีเมียไทยอยู่แล้วเนาะ จัดงานแต่งแล้ว ที่บ้านแต่งงานมีสินสอดด้วยนะคะนิดๆหน่อยๆเนาะก็ไม่ได้มากมายนะคะให้กับพ่อแม่ก็ถือว่าโอเคเพราะชีวิต สามีคนแรกหนูก็ไม่ได้แต่งงานด้วยซ้ำสำหรับสามีไทยนะแฟนไทยเนาะ ก็โอเคแม่ก็ตกลงจากนั้นเขาก็ทำวีซ่าให้หนูมาอยู่ที่นี่ในฐานะเมีย จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยมาอยู่ในต่างแดนแต่ช่องว่างระหว่างวัยก็มีปัญหาหลายอย่างยิ่งเข้ามาร่วมกับลูกของเขามันมีปัญหาเข้ามาเขามองเราหัวจดเท้าเขามองเราว่าเราจะมายุ่งครอบครัวของเขาหรือเปล่าอันนี้คือมุมของลูกแต่ตอนนั้นหันใจเข้าลึกๆไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกับสามีไปนะคะถึงจะแก่ก็เรียกว่าสามีเดี๋ยวพอเรียกค่อยมาเป็นเมียแล้วว่าซาน แมนนะคะเราก็ต้องรู้กฎเนาะ อยู่ด้วยกันแรกๆแกก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่พอหลัง มา เราจะต้องไปเรียนภาษาที่3เราจะต้องไปสอบนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะ ต่อวีซ่านะคะ ครั้งต่อไปซึ่งมันก็ยากอยู่สำหรับหนูทำให้เกิดท้ออยากกลับบ้านแต่แฟนก็ให้กำลังใจเสมอคนเฒ่าใจดีนะคะสาวน้อยเริ่มท้อกับการเรียนการสู้ในต่างแดนปรับยากแล้วก็กุ้งกิ้งนิดนึง ที่ลูกเต้าเขาคอยเข้ามา คอยจิกคอยนู่นคอยนี่นะคะแล้วพ่อเขาก็จะนิ่งอยู่เนาะแต่โชคดีอย่างก็คือเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่รู้สึกว่า1วันพุธพ่อเขาเกษียณเริ่มเกษียณแล้ว1วันพุธหลานเขาจะเป็นคนไปรับหลาน2คนนะคะมาอยู่บ้านจนเย็นอ่ะเราก็ต้องดูหน้าที่ดูทำนู่นนี่ให้ถามว่าชอบเด็กไหมเขาก็น่ารักดี เด็กประมาณ3ขวบแล้วก็5ขวบ แต่ว่าความดื้อของเขาก็จะไปอีกอย่างนะคะมันก็มีผสมประสานแต่หลานคนโตมีคำพูดอยู่เหมือนกันนะนี่เธอ เธอเป็นโอมาฉันเหรอจะเป็นได้ไงเธอยังเด็กนะคะเด็กโตเนาะก็จะมีเด็กโต เหมือนกับคำพูดของพ่อแม่เขาก็จะมาพูดว่าแม่ฉันบอกว่า เธอมาเกาะ โอป้าเหรอเขาก็นิ่งนะคะเขาก็ไม่ได้พูดอะไร นะคะก็บอกกับสามีนั่นคือปัญหาทำให้เราขุ่นข้องหมองใจอ่ะแต่ก็ทน อีกปัญหาหนึ่งตามมาก็คือแฟนเขาจะไม่ค่อยให้ ความร่วมมือเรื่อง หลายๆเรื่องนะคะเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแล้วก็เรื่องเงินทองด้วยคือหนูอายุก็น้อยเนาะ เยอะมาก เขาก็ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องนี้ แล้วเรื่องความสวีทความโรแมนติกหรืออะไรทุกอย่าง เขาดีหมดยกเว้นเรื่องนี้นะคะยกเรื่องจุจี้จุกจิกเนาะแล้วเอาตรงๆนะคะเราอายุน้อยนี่คือข้อหนึ่งนะฝากสาวอย่าลืมคนมีอายุ เรื่องถ้าเรามีความสามารถหรือยังมีความอยากเยอะเรื่องนี้ก็ปัญหานะคะเนาะน้องก็ฝากมา ดูแลได้ทุกอย่างเรื่องนี้ก็คือปัญหาเพราะตัวเองเวลา ไม่กวน นะเราอยู่ได้ผู้หญิงแต่ทีเนี้ยพอเขามากวนแล้วเขาไปไม่รอดเราทำไงอ่ะ เขาฝากมานะ <laughs> ก็ปล่อยๆนะคะ ให้น้องเคว้งคว้างต้องหาทางลงทุกครั้งอามายา <laughs> พี่น้องพินิจพิจารณานะทำยังไงล่ะเขาไปไม่สุดหยุดตรงกลางคันโอ้ยค่อยละตายแล้วเนาะ นะก็จะเป็นเรื่องทำให้ตัวเองหงุดหงิดไม่มีอารมณ์ที่จะอยู่นะฮะอันนี้ใจจดจ่อไปอยู่จุดนั้นแล้วนะมันเป็นเรื่องผสมผสานนะบางทีมุมมองความคิดตรงนี้ยายจ๋าขอฝากอันนี้ของยายจ๋านะคะบอกเลยนะสาวๆการที่อยากได้สามีอายุมากเนี่ย60กว่าเรา21เนี่ยข้อนี้แรกๆคุณอาจจะว้าวว้าวไปกับเงินกับทองนะพอผ่านพ้นไปขึ้นมาอย่าลืมเราก็มีอารมณ์มีจิตมีใจถ้ามีใครมากวนมันก็อยู่ได้แต่พอมีคนมากวนน่ะ แล้วมันไปไม่รอดทิ้งเรากลางคันน่ะ <laughs> ครั้งหนึ่งโอเค2โอเค3โอเคพอนานไป คุณจะจุกอกไหมพี่น้องหรือยังไงอะไรหาคำแนะนำน้องเขาหน่อยนะช่วงกำลังปรับนะคะมาใหม่นะช่วยเสริมเติมให้หน่อยนะฮะ มาถึง ตรงนี้นะคะหลายคนคงคิดว่าหนูเป็นคน หมกมุ่นเนาะในเรื่องแบบนี้หนูก็ยอมรับเพราะหนูอายุยังน้อยความต้องการก็ยังมีอยู่ยังมีเลือดยังมีเนื้อหนูต้องการมีลูกแต่เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการมีลูกเพราะลูกเขาโตหมดแล้วหลานเขาก็มีแล้วเนาะแล้วหลานก็มาทุกอาทิตย์ด้วยนะคะสำหรับลูกเขาฝรั่ง2คนแล้วก็หลานนะเขาก็มีคนละ2คนแต่ว่าคนอยู่ใกล้ตัวที่มาหานะคะแล้วอีกอย่างเขาก็อายุเยอะแล้วเนี่ยเป็นปัจจัยนะคะสาวทุกคน อยู่กันแบบนี้เขาก็มีความสุขดีแล้วฝรั่งบอก ก็คิดว่าน้องคงจะมีความสุขดีเพราะเขาให้อยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำงานอะไรเลยนะคะ ก็แค่หลานมาดูแลหลานบ้างงานบ้านเขา มีแม่บ้านมาทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งนะคะ ซักผ้าซักผ่อนเนาะอาทิตย์ละครั้ง เสาร์อาทิตย์เขาก็พาไปเที่ยวบ้าง ถ้าวันไหนหลานไม่มาก็ออกไปพักผ่อนบ้างแล้วก็กลับมานะเป็นแบบนี้ประจำไปกินอาหารร้านอาหารก็ปกติเป็นบางครั้งคราวหนูเป็น อะไรที่หงุดหงิด มาอยู่นี่ก็ไม่นานนะ3 ปียายจ๋า3 ปีกว่าๆเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าอยากกลับเมืองไทยมาก อยากหย่าแล้วก็อยากกลับไปมีแฟนเป็นคนไทยเหมือนเดิมเพราะนึกถึงอารมณ์ เนาะในสิ่งที่ตอบสนองของตัวเองนะน้องเขาก็พูดความรู้สึกมาให้จริงๆเนาะ ว่ายังไงอะไร21 1เรายังไม่เคยมีลูก2มีสามีก็อยากมีครอบครัวและอยากมีลูกเป็นของตัวเองตอนนี้มาคิดตอนนี้นะคะ แล้วความสุขแล้วความหงุดหงิดและการเริ่มต้นเรียนภาษามันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากให้ถอยหลังไปมีผัวฝรั่งตัดสินใจผิดแท้ๆแล้วนะคนที่รู้จักอยู่บ้านเดียวกันเขาก็บอกเรื่องแค่นี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามา เป็นปัญหาของชีวิตโทรไปปรึกษาทางบ้านนะคะทุกคนคัดค้าน ทั้งนั้นแถมพากันต่อว่าเรื่องแค่นี้เอามาเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตได้ยังไงก็เลยอยากถาม มานะคะว่าทุกคนคิดยังไง เนาะอันนี้มันก็ยากนะคะพี่น้องขา เอาตรงๆเพราะเด็ก 21ยังมีโอกาสไปอะไรอีกมากมายถึงแม้จะอยู่สบาย หลายคนที่เลือกแบบว่าอ่ะชิวๆสบายไม่เป็นไรฉันทนได้เพราะสิ่งตอนนั้นยังไม่เคยเจอแต่พอมาอยู่จริงๆสภาพอารมณ์จิตใจ เด็กกับผู้ใหญ่ช่องว่างระหว่างวัย นะคะ นี่คือปัจจัย จริงอยู่ครอบครัวไม่เห็นด้วยสำหรับยายจ๋าถ้าเราเลือกมาแล้วเราก็ต้องยอมรับ ปรับแล้วลองดูทั้งสองเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มต้นมันเป็นช่วงเวลาปรับกันแต่ถ้าเราฝืนตัวเองไม่ได้เราก็ต้องฟังความรู้สึกของตัวเองนะคะเพราะพี่น้องจะมานึกถึงเขาเรียกว่าคำว่าครอบครัวเนาะหนึ่งเขามีเงินให้สองเขา support ตรงนั้นได้ แล้วยึดมั่นชีวิตของเราตายตัวเลยถ้าเรามีความแบบเนี้ย นะอายุ21เนาะก็ยอมรับนะคะยังเด็กอยู่ยังมีโอกาสได้อีกมากมายเราก็หันหน้าพูดคุยกับเขาตรงๆถ้าเราคิดจะก้าวไปแต่อยากให้เคลียร์ทุกเรื่องราว เนาะเคลียร์ให้ทุกเรื่องราว เอาจริงๆนะถ้าเป็นความคิดของยายจ๋าเนี่ยสำหรับครอบครัวติงมา เรื่องแบบนี้สำหรับรุ่นเรา รุ่นยายจ๋าเนี่ยเราพูดได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เราผ่านพ้นมาแล้ว แต่หนึ่งสิ่งอย่าลืมนะคนเราเนี่ยถ้าไม่มีใครมากวนไม่ว่าหญิงหรือชายมาปลุกลมเล้าให้เราตื่นพอตื่นแล้วไม่ช่วยให้เราจบมันก็ยากอยู่นะ ข้อนี้เป็นข้อปัจจัย แล้วเหมือนตัวเองเนี่ยไปลุกลามเขา ไปแบบ นะเพื่อจะให้เขาช่วยตัวเองแต่ทีเนี้ยรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็ก นะมันห่างกันเกินกว่าที่จะมา เข้าใจกลมเกลียวกลืนร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะอันนี้ เคสนี้ถ้า พี่ๆคนไหน หรือว่าคนไหนที่อายุยังน้อยแล้วมีแฟนอายุมากแล้วแก้ไขข้อนี้ยังไงก็เสริมเติมให้กับน้องเขาด้วยนะคะตอนนี้หัวใจไม่อยู่แล้วอยากกลับบ้านแล้วอยากหย่า เพราะว่าง้องแง้งในเรื่องนี้ประชดประชันงอนหน่อย นะคะแต่เรื่องอื่นไม่ได้มีปัญหาเลย เนาะมันก็ยากนะ เอาตรงๆ ตัดสินยากตัดสินใจยาก มันก็อยู่ที่ตัวเอง จริงๆทุกเรื่องราวสำคัญหมดถ้าเราใจจดจ่ออยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเราปล่อยวางแล้วเอาอย่างอื่นมาทดแทน ถ้าเป็นแบบนี้การตัดสินใจที่เลิกลาก่อนที่เราทนไม่ไหวแล้วไปทำผิด ยายจ๋าว่าตัดสินใจเคลียร์ตัวเองเลยดีกว่าถ้าอยู่ไม่ได้ ก็ลองสักตั้งให้ผ่านข้อไปเนาะอันนี้ก็ได้คุยกับน้องๆยายจ๋าก็แนะนำไปแบบนี้ก็ลองดูแต่ถ้าไม่ไหว คิดว่าเราไม่รอดเราก็เลือกความรู้สึกของเราแล้วคุยกับเขาตรงๆในเรื่องแบบนี้เพราะถ้าเกิดว่าเรายอมทน เอาเงินความสุขเราไม่มีแล้วสุดท้ายเราไปทำผิดในสิ่งที่ผิดศีลผิดศีลธรรมนู่นนี่นั่นยายจ๋าไม่ขอสนับสนุนในแบบนั้นนะคะ เนาะคิดเห็นเป็นยังไง เสริมเติมให้กับยายจ๋าด้วยเนาะ ฝรั่งเฒ่า65กับผู้สาวน้อย21เงินน่ะสำคัญสำคัญนะคะ มันช่วงระหว่างของชีวิตต้องบอกอย่างนี้นะ แต่บางคนนะคะทุกอย่างสำคัญหมดแม้กระทั่งเรื่องบนเตียงพี่น้องคะ บางทีเน้นไปทางผู้ชายมากๆแต่ทางผู้หญิงเราจะไม่เรียกยายจ๋าไม่เรียกว่ามากๆนะคะเพราะหนึ่งอยู่ในอายุ21ปี2สามีแก่จนเกินไปสำหรับ65นะคะ มันก็เนาะไม่สมดุลกัน อ่ะว่ากันไปพี่น้องเอ้ยมีสารพัดมาให้คุยพี่น้องขาคิดเห็นเป็นยังไงเติมเสริมให้ด้วยเนาะ